สวัสดีครับ ผมหมอบุญชิตนะครับผม นี่ครับผมวันนี้ก็มาเก็บตัวยาสมุนไพรนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมครับผม นี่นะครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่าตาลเดี่ยวนะครับผม ครับอีสานเรียกซีดินครับไปฝนทาหน้าก็ได้ครับผมเป็นยาผู้หญิงครับ นี่ครับผมมันจะไปเข้ายาเกี่ยวกับมดลูกครับ นี่ ครับลักษณะหัวของเขานะครับ ครับ อันนี้เขาไปฝนทาหน้าครับผมผู้หญิงจะเป็นฝนทาหน้าดี ไปเข้ายาเกี่ยวกับมดลูกนะครับ นี่ ครับผมนี่ ครับก็ มาเก็บตัวยาครับวันนี้นี่ครับผมตัวหนึ่ง ครับตาลเดียว นี่ ครับยุงเยอะครับผม วันนี้ก็ได้อยู่ น่าจะสองสามตัวครับผม แล้วก็นี่ต้นผาด้ามครับ ไปเข้ายาต่อมลูกหมากครับ นี่ผาด้ามครับ ใช้ลูกก็ได้ลำต้นก็ได้ครับผมนี่ต้นเขาครับผม ผาด้าม เข้ายาต่อมลูกหมาก แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็ มารากคนทาครับผม นี่ครับผม รากคนทาหญ้าห้าราก ผมใช้ตำรับของผมคือใช้ส่วนรากครับไม่ใช่ลำต้นนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับแล้วยาผมก็เป็นตัวยาใหม่นะครับผม ครับไม่ได้เป็นตัวยาเก่าครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นประดงเลือดครับ ยอดสิงแดงเป็นประดงเลือด ผมใช้ตัวยาใหม่ๆครับ ที่ปรุงยาให้คนไข้ครับผม ร้อนยุงเยอะครับผม อันนี้ก็เจอ อยู่สักสองสามตัวครับผม นี่ผาด้ามเข้ายาต่อมลูกหมาก ครับ นี่เกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิง ครับอ่ะวันนี้ก็เอาทั้งของผู้หญิงของผู้ชายครับ วันนี้เป้าหมายของเราก็มีสามตัวครับผม นี่แหละผม คนทา หนึ่งห้าของยาตำรับยาห้ารากใช้ราก ครับ แล้วก็ ผาด้ามเขายาต่อมลูกหมาก แล้วก็ ต้น อีสานเรียกซีดิน ครับ นี่ ครับเป็นยาผู้หญิงโอเคนะครับผม ยุงเยอะเหนื่อยครับผม ครับครับ